มันก็จะมีเสียงกลับมามี feedback กลับมาค่อนข้างแรง
คือทุกครั้งที่มีคู่กรรมรีเมคเกิดขึ้นทุกคนก็จะดูแล้วว่าใครจะเป็นโกโบริและใครจะเป็นอังสุมารินสปอตไลท์ลงหนักมาก
ค่ะ อืม อืมอืม
หลังจากหนังฉายออกไป
ค่ะ
ปรากฏว่า feedback ถล่มทลายมาที่ตัวเรา อย่างรุนแรงมากในตอนนั้น
ที่แรกเราไม่ได้เล่นโซเชียลเลย เพราะว่าตั้งแต่เริ่มเวิร์กช็อปอะค่ะ พี่เลียวกับทุกคนก็พูดว่า แบบมีอะไรบ้างที่เป็นโซเชียลเขาก็บอกว่าแบบหนูก็ไม่ค่อยเล่นอยู่แล้วไลน์อะไรเราก็ไม่เล่นไม่ได้ติดต่อเพื่อน
ไลน์ก็ไม่มีหรอ
ใช่ค่ะแล้วเขาก็บอกถ้าเป็นไม่ได้ช่วงนี้แบบไม่ต้องเล่นเนาะแล้วก็ให้แบบตั้งใจเวิร์กช็อปอย่างเดียว
อืม ค่ะค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคแล้วเราก็ไม่เล่นไม่ดูเลย เราก็เลยไม่รู้เลยว่าแบบเกิดอะไรขึ้นบ้าง วันที่เหมือนพอมี feedback มา ก็เลยกลายเป็นว่าเราช็อกที่แบบไม่เหมือนที่เราคิดเอาไว้ ไม่เหมือนกับการทำงานทุกคนบอกว่าเราโอเค พี่เลียวแบบ happy กับการที่เราเล่นทุกอย่าง แต่ feedback ด้านนอกเหมือนแบบเหมือนเป็นอีกอย่างหนึ่งทั้งหมดเลยอะค่ะหนูเป็นนักกีฬาหนูรู้สึกว่าหนูชอบแบบโทษตัวเองอยู่แล้วว่าแบบมันทำไมมันแบบผิดพลาดเราจะแก้ไขยังไงเราทำอะไรไม่ได้เลยอะไรหนูก็รู้สึกผิดเพราะหนูรู้สึกว่ามันไม่
อืม อืม ค่ะ
success
อืมอืม
แล้วก็แบบเราแค่โฟกัสว่าพี่เลียวจะ happy ไหมแล้วซึ่งหนูว่าพอการที่มันไม่แบบประสบความสำเร็จขนาดนั้นหนูรู้สึกว่าเขาก็คงไม่ happy เราก็เลยเศร้าเพราะว่ารู้สึกว่าอยากให้เขาแบบหายเหนื่อยอะไรเงี้ยค่ะเหมือนเขาแบบสอนเรามาเขาแบบ
อืม
โอ้เรารู้ว่าเขาตั้งใจมากแค่ไหนวางแผนแค่ไหนแล้วบางคนก็พูดเหมือนแบบไม่ได้ตั้งใจแบบไม่เตรียมงานอะไรเลยแต่เราเห็นว่าเขาแบบ ตั้งใจมากๆ research ข้อมูลเยอะมากๆทุกอย่างแบบมันไม่ง่ายเลยแต่ทุกคนพูดเหมือนว่าเราทำไม่ดีพอแล้วหนูรู้สึกมันเป็นเพราะหนูเคยคิดตอนเด็กๆเรารู้สึกว่าเราเป็นนักกีฬาแล้วเราก็
ค่ะ
คิดตลอดว่าไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้เหมือนเรื่องเรียนอะไรก็ช่างต่อให้หนูไม่มีเวลาเรียนเลยแต่ถ้าหนูตั้งใจมากๆแบบ
อืม
หนูรู้สึกว่ายังไงก็ต้องทำได้แล้วมันก็เราทำทุกอย่างได้มาตลอดแบบที่แบบ
ค่ะ
เราเชื่อแล้วเราก็ทำได้ทุกครั้งเนี่ยค่ะแต่อันนี้มันเหมือนเป็นอะไรที่ เราคิดว่าเราทำได้แล้วเพราะว่าผู้ใหญ่แบบ happy ทุกคนบอกว่าเอ้ยลิทำได้ลิเก่งมากอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะค่ะ
แต่เรา control ไม่ได้มันเป็นเรื่องเดียวที่เรารู้สึกว่า มันทำให้ทุกคนแบบ happy ชอบทุกทั้งหมดไม่ได้มันไม่เหมือนกีฬาที่แบบหนูฝึกแล้วหนูก็ได้แชมป์นะคือหนู
อืม
success แต่อันนี้คือมันไม่มีคำว่าแบบดีหมดนะคะมันก็ต้องมีคนไม่ชอบอยู่ดีมีคนชอบด้วยอะไรเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าแบบอันนี้มันยาก
อืมค่ะ ใช่ใช่ เห็นหนูเล่นมุกกับคุณแม่ว่าแม่ดูสิตอนหนูเล่นแบดก็มีคนบอกว่าไปเป็นดาราเถอะ
ค่ะ อ๋อ คือตอนเด็กๆหนูจะแบบผอมมากแล้วตัวสูงๆเลยอะค่ะแล้วก็ตีแบดแล้วคนก็จะแบบ
ค่ะ
ไปเป็นนางแบบไปเป็นดาราไหมดูไม่เหมาะเป็นนักกีฬาเลยเหมือนเขาบอกหนูเหมือนจะเป็นลมตลอดเวลาแบบเราผอมเงี้ยค่ะ ถ้าเขาก็จะชอบไล่เราไปเป็นแบบไปเป็นดาราไปนู่นนี่พอหนูมาเป็นดาราแล้วเหมือนตอนนั้นหนูไปอ่านคอมเมนต์ที่คนพูดถึงเขาก็แบบด่าหนูแบบกลับไปตีแบดไปเล่นอย่างนี้อะไรเงี้ยหนูก็แบบจะไปอยู่ไหนอะแบบว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ
<laughs> ถ้าเป็นดาราเขาก็ไล่ไปตีแบดเป็นนักแบดเขาก็ไล่มาเป็นอย่างนี้หนูว่าหนูควรอยู่ไหน
ตัดมาทางก๊อตบ้างตอนนั้นก๊อตเข้าสู่วงการยังไงคะ
ครับ ผมเริ่มจากการเป็นนายแบบก่อน
อืมอืม
แล้วก็ไปประกวดคลีโอครับ
ค่ะ
แล้วก็ไป cast ซีรีส์แล้วก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบมีคนมีกระแสหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
การเข้าสู่วงการเป็นความตั้งใจของเราไหม
เอาจริงๆนะผมไม่เคยมีความฝันหรือความคิดทางด้านนี้เลยคือผมเคยไปถามเพื่อนนะแบบในวงการด้วยกันอะไรเขาก็จะชอบเล่าว่าแบบโอ้เนี่ยเขาดูทีวีมาตั้งแต่เด็กเขาอยากเป็นดารามากเขาชอบดาราคนนั้นคนนี้หรืออะไรเงี้ยซึ่งเราก็มานั่งคิดกันเราเฮ้ยเราไม่เคยมีมุมมองนั้นเลยเราไม่เคยนั่งดูทีวีแล้วอยากเป็นเหมือนคนนี้หรือคนนั้นเลยอะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่า
ค่ะค่ะ
เราจะเป็นได้ไงวะทำยังไงยุคนั้นเขาต้องแบบทำยังไงถึงจะได้เป็นก็เมื่อก่อนก็ไปสยามนะไม่เห็นมีใครทักเลยอะไรเงี้ยนึกออกไหมครับเราไม่มีทางว่าจะแบบ มันจะเป็นตรงนั้นได้รู้แค่รู้สึกว่าตัวเองสูงแค่นั้น